สวัสดีแฟนๆเซนไตทุกท่านนะครับผมวันนี้ This is a Toy เนี่ยก็ได้มาทำการแกะกล่อง Unbox หุ่น ดี เอ็กซ์ จากขบวนการล่าสุดนะครับ Donbrothers หุ่นโอนิไตจินนั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูการรีวิวเจ้าหุ่นโอนิไตจินนะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง สามสิบหก เซนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง This is a Toy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะ ก็ได้เวลาที่เราจะไปดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันแล้วนะครับ ช้าอยู่ใหญ่ไปดูกันเลย ก็กล่องแพ็กเกจเขานะครับ ก็จริงๆก็ลองถ่ายให้ดูไปแล้วนะครับผมก็คืออันเนี้ยเป็นกล่องที่บอกได้คำเดียวว่าน่าจะเป็นกล่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมเคยมี ดี เอ็กซ์ มานะครับ มันใหญ่พอๆกับหุ่นหุ่นร่างร่างใหญ่ หุ่นร่างสุดท้ายเขาเรียกอะไรดีอะหุ่นตัวสุดท้ายของขบวนการบางขบวนการอะที่มันจะมีแบบหุ่นที่เป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็เอา ตัวก่อนๆมารวมร่างอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยคือกล่องมันใหญ่มากเว้ยมาตอนที่แพ็คส่งมาเนี่ยก็คือกล่องแบบเริ่มเลยนะครับผม อันนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะข้างหลัง เป็น หุ่นทั้งห้าตัวนะครับที่รวมกันเป็นตัวนี้นะที่เขาเคลมว่าสูงถึงสามสิบหกเซนนะครับผมฟุตกว่าเลยนะแล้วก็ในเนี้ยไม่มีคู่มือมาให้นะครับเราต้องโหลดคู่มือจากตรงนี้นะเอา คิว อาร์ code สองตรงนี้นะครับผมก็จะมีคู่มือการประกอบของหุ่นตัวนี้มาให้นะโอเคครับเราไปดูตัวแรกของสีแดงดีกว่าตัวแรกนะครับดอนโรโบทาโร่นั่นนะครับผมก็เป็นเหมือนหุ่นแกนกลางของ หุ่นโอนิไตจินเลยนะครับซึ่งก็เป็นทั้งแขนทั้งขาเลยโอ้ยขอปรับกล้องหน่อยมันมองไม่เห็นใช่ไหม ชื่ออ่ะนี่นะครับตอนแรกที่ผมเห็นขาเขาเนี่ย ขาเท้าเขาผมนึกว่าเขามันจะยืนไม่ได้เพราะมันจิ๋วมากเลยเห็นปะ เออแต่ว่าพอมาตั้งจริงๆแล้วก็ อืมก็ยืนได้เฉยๆเลยก็งงเหมือนกันนะครับส่วนแขนตัวนี้ขยับอะไรไม่ได้นะขยับแบบ เป็นขยับข้างหน้าไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าจะพับอย่างนี้ได้นะชืบนี่นะครับขยับขึ้นอย่างนี้ได้แล้วก็พับเก็บไปข้างหลังเพื่อแปลงร่างเป็นหุ่นได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีส่วนที่ซ่อนของหมวก ตอนรวมร่างเป็นโอนิไตจินไว้ด้วยนะครับผม อืม นี่นะครับ ตัวแรกนะครับดอนโรโบทาโร่ ต่อมานะครับเป็นซารุบาเทอร์โรโบทาโร่นะครับผม ซึ่ง ก็เป็นลิงนั่นเองนะครับ มีแรงบันดาลใจมาจากลิงเนาะ อันนี้ก็มีจุดขยับเยอะอยู่นะครับ โดยตรงหัวเนี่ยก็นี่ได้นะ ขยับหัวได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็แขนเนี่ยหมุนได้รอบทิศนะครับ แล้วก็สามารถพับอย่างนี้ได้ด้วย นี่เห็นไหม พับอย่างนี้ได้นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะ ได้ประมาณนี้เนาะ อืม ทั้งสองข้างเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงหมัดเนี่ยหมุนได้ แล้วก็ถอดได้ด้วย นี่ชึก ถอดแบบนี้ได้แบบนี้ผม ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมี อะไรหรือเปล่านะ แค่คิดว่าปกติแล้วหุ่น ดี เอ็กซ์ มัน มันไม่น่าจะถอดได้ขนาดนี้ใช่ไหม แต่เนี่ยมันถอดได้นะครับ แล้วก็มีตรงซิกแพคของเขาเนี่ย เดี๋ยวจะไปเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ใช่ไหม แล้วก็ ส่วนขาพับได้นะครับ นี่พับได้แบบนี้ ชึบชึบชึบ เป็นทางนี้ก็ได้นะ เห็นป่ะ นี่ <laughs> ก็ดูแปลกๆนี่นะ เออ อันนี้ก็จะเป็นซารุบาเทอร์ โรโบทาโร่นะครับ สีเหลืองนี่จะชื่อว่าโอนิซิสเตอร์โรโบทาโร่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะ ก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับผม มีแต่มีหางอยู่หน่อยนึง ไม่รู้เป็นสัตว์หรือเปล่านะครับ มีหางด้วยอันนี้นะ จุดขยับของตัวนี้ไม่มีเลยนะ ถ้าที่ผมลองขยับนะ เพราะว่าตัวขาเนี่ยก็เป็นขาที่เขา fix มานะครับ แขนก็ขยับอะไรไม่ได้เลยสักนิดเดียว เนาะ แล้วก็ขยับหัวได้นิดนึง นี่ หมุนหัวได้หน่อยนึงนะครับ ได้แค่นี้ อืม ที่เหลือ ตายหมดนะครับ นิ่งสนิท fix รวมกันไปหมดเลยนะ ตัวนี้นะครับ โอนิซิสเตอร์ ซึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าใช้คำว่าซิสเตอร์เนาะ อินุบาเทอร์โรโบทาโร่นะครับ ก็เป็นสุนัขแน่นอน เพราะว่าเป็นสัตว์สี่ขา มีหาง หน้าก็เหมือนคุณสุนัขกันแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ห้อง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  เออ ตัวนี้จุดขยับก็มีขาหน้าสองข้างนะครับ สามารถขยับได้ โอ้ย โฟกัสหน่อย นี่ ขาหน้าขยับได้ พับได้ประมาณนี้นะ แต่มาข้าง อุ๊ย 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 ตกใจ <laughs> ขออภัย ขออภัย นึกว่าจะหักเปล่านะ อันนี้เป็นแบบ ถ้าหลุดก็ใส่เข้าไปได้นะครับ อืม ก็สะดวกดี ก็จะพับนะ ทำไมพับแบบนี้ไม่ได้ เอ๊ะ สงสัย หรือว่ามันติดดีไซน์นะครับ ติดดีไซน์เนาะ ก็เลยจะมาข้างหน้าได้นิดเดียว ข้างหลังก็มาได้ประมาณนี้ทั้งสองข้างนะครับ พับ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  ต้องบอกกันนะผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ คือแกะออกจากกล่องมาก็คือเอามารีวิวกับทุกคนเลยนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเท้าเช่นกันนะครับ เหมือนคุณสีเหลืองเมื่อกี้นะ ลืมบอกว่าสีเหลืองก็เป็นส่วนเท้าส่วนขานะครับ โอเค อันนี้ อินุนะครับ อินุ อินุ บัตเทอร์โรโบทาโร่ ตัวของสีชมพูนะครับ จะชื่อว่าคิจิบราเธอร์โรโบทาโร่นะ ผมแปลกใจที่เป็นอ่าเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมในเรื่องเนี่ย คือผมอะออกตัวเลยว่ายังไม่ได้ดูสักตอนนะครับ รอมันเข้าไทยแปลไทยแล้วค่อยดูแล้วกันนะ ไม่อยากไปดูซับเถื่อนแล้วนะ อืม ก็รอเข้าไทยแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็เก็บหุ่นไปก่อนนะครับผม เป็นนกนะ แต่ไม่มีขามาให้นะครับผมก็เลยไปเอาอะคริลิกมาลองให้มันสวยๆหน่อยนะครับ นี่ หน้าของคุณนกเขานะ โฟกัสหน่อย นี่นะครับ ใส่แว่นด้วยเป็นไงอย่างเท่ นี่ แล้วก็ส่วนหางนี่ก็จะกลายไปเป็นดาบที่ทำให้หุ่นสูงถึง สามสิบหก เซนนั่นเองนะครับผม มีลวดลายอะไรด้วยสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือลายอะไรนะ จุดขยับของตัวนี้ไม่มี ไม่มีเลยนะครับ ปีกขยับไม่ได้นะครับอ๋อขยับได้อย่างนี้นะครับ นี่ขยับได้แบบนี้ แต่มันก็แปลกๆหน่อยเนาะ อืม ตัวนี้นะครับ ตัวคิจิบราเธอร์โรโบทาโร่นะครับ อืม วางไว้ เพื่อนๆพร้อมจะไปรวมร่างเป็นโอนิไตจินหุ่นยักษ์กันหรือยังครับ พร้อมแล้ว ก็ไปกันเลย ประกอบเสร็จแล้วครับ บอกได้คำเดียวว่ามโหฬารมากๆนะครับ แต่ว่าผมอะลืมไปอย่างหนึ่งลืมกลับแขน <laughs> นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแขนนะครับ มันน่าจะประมาณนี้เนาะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านนี้เนี่ย มันก็จะงอแขนได้นะ นี่แบบนี้นะครับผม เออ ใช่ไหม มันต้องแบบนี้ปะ <laughs> นะครับ ขออภัยเนาะ เป็นการรีวิวที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวเขาสูงมากนะครับผม ผมก็จะให้ดูดีเทลใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ อาลากเข้ามา นี่มันจะมี รูปโมโมทาโร่อยู่ด้วยนะ ลูกท้อใช่ไหมอืม แล้วก็จะมี หน้าของทั้งห้าตัวอยู่นะครับ นี่ สอง สาม นี่นะครับ แล้วก็ที่ขาก็มีด้วย โอ้โห ตัวมันใหญ่มาก มีปีกอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ สุดๆอะ แล้วก็ตัวเนี้ยจุดขยับเยอะมากนะครับ แขนก็คือพับอย่างนี้ได้นะ นี่พับแบบต่อสู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดูข้างบนก่อน คือตัวมันใหญ่ <laughs> แล้วก็ถอดดาบ อันนี้เป็น ดาบหรือธงก็ไม่รู้อะ ถอดมาได้นะ นี่นะครับ ที่เป็นส่วนหางของ ของนกนะ แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยเห็นนะ มันกลวงเว้ย เออ ข้างนอกมันดูดี แต่ข้างในมันแบบ อือหือ ก็ถ้าถอดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องสลับข้างนะ เราเอา มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ กับที่มือเนี่ย มันจะมี ร่องให้เสียบนะครับ ต้อง ต้อง ต้องแบมือก่อนนะ ถึงจะเสียบตามช่องได้นะ เราจะยัดไปเลยเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องกางมือเข้ามาก่อน แล้วก็ใส่ดาบเข้าไป แบบนี้นะ ชึบ ชึบ กำเด้ นี่ เป็นไง เท่มาก ไม่เคยหุ่นตัวไหนเท่ขนาดนี้มาก่อน โอเค เราลองมาดูส่วนล่างกัน ส่วนขาของหุ่นตัวนี้นะครับ อุ้ย ขออภัย ก็ขยับได้แบบนี้เลยนะ นี่ นี่กางออกมาได้ด้วย ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะ นี่แบบนี้เลยนะ อืม นี่ จัดฉาก จัดท่า อะไรได้หมดเลย แล้วก็สามารถพับแบบนี้ได้ด้วย นี่ ขนาดนี้อ่ะ เออ พับได้ขนาดนี้อ่ะ คิดดูดิ มีหุ่น ดี เอ็กซ์ ที่ไหนเคยทำ นะครับ นี่ สุดๆแล้วตัวนี้ เท่อย่าบอกใคร เลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้อง ก็นี่ครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอ่ะ มันใหญ่จนรีวิวลำบาก <laughs> แต่ก็สมดุลนี้นะ เป็นหุ่นที่สวยมากๆ detail ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ มือก็หมุนได้แบบนี้ด้วยนะ ก็เป็นการขยับออกท่า action ได้ ถ้าเกิดว่าตรงตรงตรงหมัดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะขยับได้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นข้อเสียโดยการที่ไม่สามารถทำให้มือมันดูเหมือนมีชีวิตชีวาได้นะ นี่ทำแบบนี้ได้ด้วย ดับไขว้ The best อะคำเดียว คำเดียวเลยจริงๆ หมุนให้ดูรอบๆนะครับ แต่พอหุ่นมันสูงเนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือ มันทรงตัวลำบากหน่อยๆ เวลาหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ถ้ายืนเฉยๆอะไม่มีปัญหา ก็จะดูเหมือนหลังค่อมๆนิดนึงด้วย <laughs> เห็นไหมเออ ต้องปรับดีๆนะครับ ถ้าปรับเยอะไปมันก็จะเงยหน้า นี่ นะครับผม จุดขยับอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยที่ทำให้หุ่นตัวนี้มันฟรีสไตล์มากนะก็คือส่วนเอว เอวตัวนี้หมุนได้ขนาดนี้นะครับ อุ้ย แสงเยอะไปนะครับ นี่หุ่นหมุนได้ เอวหมุนได้รอบทิศเลยไหม รอบทิศเลยนะ เอวเขาน่ะ สุดแล้ว แล้วก็เห็นอะไรไหม สองตรงนี้มันว่างอยู่นะครับสำหรับตัวกิฟตรงนี้เนาะ อนาคตไม่แน่ <laughs> มีพวกมาเสริมแน่นอนนะครับสำหรับไอ้ช่องตรงนี้ว่างๆนะครับ อันนี้ผมก็จัดภาพตามหลังกล่องเขาอะเออ ก็เท่มาก เดี๋ยวถอยให้ดูไฟมันเยอะไปหน่อย ชูนี่ เป็นไง หุ่นอะไร ดี เอ็กซ์ ที่ไหนจัดท่านี้ได้ ดูดิ อื้อหือ สุดนะครับ วันนี้ ถูกใจแฟนเซนไตกันไหมครับสำหรับหุ่นยักษ์โอนิไตจินที่สูงถึง สามสิบหก เซนนะครับผม ผมก็พรีแล้วก็รีบมารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง This is a Toy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องลาไปกับหุ่นสุดเท่โอนิไตจินแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ